เอาล่ะฉันรู้ว่าธุรกิจของเรามันค่อนข้างจะเชื่องช้าในช่วงนี้แต่ไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้นใช่ฉันจะไม่กล่าวโทษใครทั้งนั้นแหละม็อกซี่เอาล่ะใครมีไอเดียที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของเรากลับมาเดินในทางที่สะดวกขึ้นอีกบ้างไหม
บริการล้างรถดีไหมคะ
นี่มันนรกนะมิลลี่ไม่มีใครสนหรอกว่ารถตัวเองจะสะอาดไหมโอ้ถ้าเกิดเราทำป้ายโฆษณาล่ะ
เราไม่มีเงินทำครับนายท่าน
มีประโยชน์มากม็อกซี่โคตรซึ้งใจเลยที่มึงมาร่วมประชุมด้วยเนี่ยนี่พวกเธอลืมไปแล้วเหรอว่าพวกเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร ช่างเป็นเวลาที่สวยงาม
ผมไม่ต้องการการเตือนความจำอะไรแบบนั้นหรอกครับท่านนะพิจารณาจากที่คุณเอาเงินให้ผมไปแล้วส่วนใหญ่ไปลงทุนกับรายการทีวีน่ารังเกียจอาทิตย์ที่แล้วรายการที่คุณจ่ายเพื่อให้ถ่ายทอดยาวเต็ม3 ชั่วโมงบนช่องที่ไม่มีแม้แต่ใครจะดูเลย
เฮ้เดี๋ยวก่อนนะไอ้โฆษณาแสนสนุกนั่นมันจะแย่ได้ยังไงใช่ไหมมันโคตรน่าสนใจเลยเมื่อเทียบกับโฆษณาที่เอาแต่โกหกคนดูไปวันๆ
ทุกคนรักละครเพลงค่ะท่าน
แม่นแล้วมิลลี่และไอ้โฆษณานั่นมีดนตรีประกอบซะด้วยหรือว่านายจะทำลายความฝันฉันในการทำงานในโรงละครเหมือนที่พ่อทำกับฉันด้วยเพราะตอนนี้ฉันเห็นเหมือนรู้ตัวพ่อกูกำลังคุยกับกูอยู่มึงทำลายจิตวิญญาณของกูทั้งที่กูอยากจะเป็นแท้ๆ
ด้วย ท่าน
นายกำลังพยายามทำลายความฝันของเขาเหรอม็อกซี่
ผม อะไรนะ
ฉันคิดว่ารู้ใจกันซะอีก
และฉันไม่อยากเชื่อเลยม็อกซี่จะกูสายให้นายเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือน
โอเคครับท่าน ผมขอโทษนะแต่ว่าการโฆษณาโดยใช้ jingle เนี่ยมันเทียบไม่ได้กับโรงละครเพลงหรอก ไม่มีใครที่ชอบ jingle จริงๆหรอกนะ
โอ้ฉันชอบนะ
อย่าได้เห็นด้วยกับเขาต่อหน้าผมนะ
สวัสดีผมบลิสแบบไม่เติบโตโอผมเป็นผู้ก่อตั้ง NIP พวกคุณคือไอ้พวกศัตรูที่ทำเรื่องเหี้ยจนได้ลงหลุมหรือวิญญาณสะอาดที่โดนฟาดยับจากคนอื่นอันไกล
หลังจากกระทืบภรรยาจนตายเพราะอีนั่นไปเย็ดเด็กส่งของใครจะไปนึกว่าผมต้องมาอยู่ที่นี่หลังจากโดนรัฐโอไฮโอสั่งประหารผมระวังว่าจะได้ไปอัดไอ้เหี้ยแห้งนั่นที่มาเห็นกูซ่อนศพ
งั้นคุณก็โชคดีแล้วทางบริษัทของเราสามารถเปิดประตูไปยังโลกคนเป็นได้เราสามารถช่วยคุณทำงานที่ยังค้างคาอยู่ด้วยการสั่งหาทุกคนที่มันพังชีวิตคนตอนที่ยังไม่ตาย
When you want somebody gone and you don't want to wait too long, call the immediate murder professionals. Hand grenade or cyanide will make it look like suicide. The immediate murder professionals. We do our job so well because we come straight up from hell. We'll kill your husband or your wife, we'll even let you keep the knife. We're the immediate murder professionals.
เออ
คุณหมอคะหัวใจเด็กหยุดเต้นแล้วลองเอาน้ำสาดดูดิ ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
บ้าจริงฉันจะไม่ยอมเสียเด็กไว้อีกคน เคลียร์ เย็ดแม่แม่งได้ผลด้วยวะ ตอนนี้อาการของเขาคงที่แล้วแต่ต้องได้รับการผ่าตัดอยู่ดี แล้วตัวประหลาดอย่างพวกแกใช้ประกันแบบไหน
คุยอะไรคือประกันวะ อ้าวโอ้ยโอ้ยขากูเชียล่วง น้องดีโมตายฟรี
น้องดีโมตายฟรี
ถ้าให้ผมพูดตามบันทึกและอุบัติเหตุนั่นความผิดเธอรู้นะ หน้าที่ของเธอคือการให้ข้อมูลเป้าหมายที่ถูกต้องนะงานแค่นั้นเอง
นั่งทับควยมาหรือไงมัก
เธอสิไปนั่งข้างบนเนี่ยข้างบน ทำงานของเธอสิ
เฮ้อย่ามาโทษปัญหาของเราให้กับลูน่าลูกรักกูสิ หนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะจ๊ะ
นี่ท่านล้อผมเล่นเหรอเธอน่ะจะควยแตกจะตาย
ฮัลโหลบริษัท IMP
สุขสันต์วันเลี้ยงดูนะหลูนี่ แดดดี้มีของขวัญมาให้ด้วย
ยารักษาโรคซิฟิลิสเหรอ
อุ๊ย คือไม่
งั้นกูก็ไม่เอา
อุ๊ยลูนี่ใจร้าย โทษทีมันคือแมงมุมลูกจ๋า
ให้ตายเถอะ
ขอโทษนะที่เธอเพิ่งส่งแฟกซ์โฆษณาลดความอ้วนมาให้ฉันเหรอ
ไม่
แล้วนี่จะมีใครส่งมาให้ฉันอีกอะ
ไม่เอานะ นายก็รู้ เฮ้ย ไอ้พวกเพี้ยนสลัดอะโวคาโดในตู้เย็นน่ะ ฉันขอละเพราะตอนนี้เมาค้างสุดๆเลย
ทำไมเธอถึงไปดื่มคืนก่อนวันทำงานล่ะ
เมาค้างจากตอนเช้าวะใหญ่โง่
ฮะ
นางข่าวเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย
รู้ไหม ตอนนี้ฉันเบื่อจะเถียงด้วยแล้ว ตอนนี้กูอยากระบายอารมณ์หายเลย เฮ้ย เลส ไอ้โรคจิตห่วยแตกนั่นโทรเข้ามา บอกว่ามีเรื่องด่วนอยากจะคุยกับนาย พร้อมน้ำเสียงโรคจิตนิดหน่อย
โอ้ยพระเจ้าแค่ครั้งเดียวเองเว้ย ถ้าเกิดฉันไม่ไปมีเซ็กส์กับไอ้โรคจิตห่วยแตกนั่นเราคงไม่มีงานทำแล้วเราก็ไม่ได้เป็นโลกมนุษย์ด้วย
คุณทำอะไรเนี่ย
ปะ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  เย็ดฟรีไม่มีเสียตังค์เว้ย <laughs> โอ้ยเยี่ยแม่ล่วง โอ้ย โทษทีผมเย็ดผัวคนไปแล้ว
บลิส
กูได้ยินแล้วเรียกอยู่นั่นแหละ โอ้ว่าไงสโตล่ามีอะไรให้ช่วยอีกล่ะทีเนี้ย
มันมีผู้ลงสมัครเลือกตั้งบางคนสร้างปัญหาอยู่โลกคนเป็น สายตาของฉันบอกว่าเขาพยายามโน้มน้าวให้คนเชื่อว่าโลกร้อนเป็นเรื่องจริง
ก็มันจริง
ก็ใช่ แต่คนจะตายเพิ่มถ้าไม่มีใครไปแก้ปัญหาได้ แล้วตอนนี้ฉันโคตรเหงาเลย
กูว่ามึงเลิกพูดออกนอกประเด็นแล้วล่ะ
เธอก็รู้ฉันเป็นยังไงเวลาเหงาบริซซี่
โอ้ยไอสัตว์ดูมันพูด
เมื่อตัวฉันเหงาฉันก็จะเริ่มหิว แล้วเมื่อฉันหิวฉันก็อยากจะกลืนไอ้แท่ง สีแดงของนาย ฉันจะดูดจะลีจะอมก่อนจะกระชาก หูแล้วกัดให้แรงจนกว่าแกจะร้อง
โอ้โหคืนนั้นกูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
เหมือนกับเด็กแรกเกิด
อืม เอาให้ละเอียด มันต้องละเอียดอีก กินนี่รู้จักสะพานพระราม8ในประเทศไทยไหม
รู้
ขี้ตรงนั้น ฟังนะประเด็นก็คือลูน่าเป็นสมาชิกคนสำคัญของครอบครัวเราและครอบครัวจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
พวกเราไม่ใช่ครอบครัวครับท่านคุณคือเจ้านายส่วนพวกเราก็คือลูกน้อง คุณทำเหมือนกับเธอเป็นเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหาทั้งที่ความจริงเธอก็เหมือนคนไร้บ้านติดยามานั่งรับโทรศัพท์นั่นแหละน่ะ
นั่นไม่จริงเลยเพราะถ้าเกิดไม่มีคนไร้บ้านฉันคงไม่มีความสุขเท่าครึ่งหนึ่งที่มีอยู่ตอนนี้หรอกนะ <laughs> ไงจะเป็นสาว
งั้นระหว่างที่เรากำลังพูดถึงหัวข้อเรื่องครอบครัวเนี่ย คุณช่วยตามหาผมกับมิลลี่นอกเวลางานจะได้ไหม
ไม่เอาน่ะที่รักมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้น
ขอโทษนะว่าไงนะ ที่รักช่วยหยิบเนยให้ผมได้ไหม
ได้เลยที่รัก
เตือนไว้ก่อนนะว่าเนยมันเน่าแล้ว
<laughs>
มีอะไรน่าตลกเหรอที่รัก
เป็นการเล่นคำที่ดีเลยล่ะ
อะไรเนี่ยทำไมคุณถึงอยู่ในตู้เย็นของเรา
กำลังฝันอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ผมฝันว่าพ่อแม่ของผมกำลังถูกฆาตกรรม แต่ตอนนี้ผมอยากกลับไปฝันต่อแล้วล่ะ
Of all the imps in hell, it's for her that I fell. Oh, Millie.
คุณกำลังถ่ายทอดพวกเราตอนนี้เหรอ แค่หยุดทำแบบนี้ซิ
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่แอบมีเมียน้อยไม่อยากให้เห็นหรือไง
ก็ไม่
นกเขาไม่ขัน
ท่านครับสิ่งที่ท่านพูดและทำน่ะมันไม่ถูกกาลเทศะสุดๆไปเลยล่ะ
โอ้ใจเย็นก่อนม็อกซ์เดี๋ยวเธอจะเกิดอาการแพนิคอีกนะ
ผมเย็นอยู่นะ
โอ้โอ้โอ้นะโอ้โอ้
นี่ฉันไม่สนเรื่องคู่รักหน้าเบื่อที่ชอบทำกันนอกเวลาหรอกนะเพราะฉะนั้นอย่ามาโทษกัน
อู้ผมโทษคุณแน่นอนหลายเรื่องด้วยเอาตรงๆเลย
ม็อกซ์นั่นหัวหน้าเรานะ
ไม่เป็นไรมิลลี่แฟนของเธอแค่จะพูดว่ายังไงแหละเขาไม่ใช่พวกอารมณ์ร้อนซะด้วยปล่อยอย่า
แล้วไอ้การหลอกด่าผมมันทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตโสดขึ้นหรือเปล่านะถามจริงไงฮะ
ก็ประมาณนึง
และเหตุผลเดียวที่นายหาเมียได้เพราะนายมันหลอกง่ายไง
ไม่เขาไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยอีดอกทอง
อย่าพูดกับพนักงานต้อนรับอย่างนั้นนะเธอเป็นเด็กที่อ่อนไหวง่ายมาก
โคตรอ่อนไหว
โอ้ยไอ้พวกปัญญาอ่อน หุบปากไปเลยอีเด็กเหี้ยแกโชคดีแค่ไหนเหี้ยไม่ตายเนี่ย
โอ้ยบริษัทนี้มันวุ่นวายชะมัด
เอาล่ะกลับมาพูดถึงเรื่องชุดของฉันต่อกัน
ยังไม่มีใครพูดสักคน
ฉันก็พยายามจะแถเรื่องนี้ไงแล้วสรุปมันดูดีใช่ไหมรู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องแกล้งตายเป็นผักเนี่ยเพื่อที่พวกมึงจะไม่ฆ่ากูเนี่ยแล้วตอนนี้กูอยากจะตายอยากฉิบหายด้วยมึงมันอีตัวตลกโลภมากปัญญาอ่อนส่วนกูเป็นแค่เด็กกูควรจะชอบตัวตลกถึงแม้หน้าตามันจะเหี้ยก็ตาม
เดี๋ยวนะนั่นมันไม่
ถ้าเกิดกูต้องคุยกับไอ้ชาตินรกเฮลบอยอย่างมึงกูขอไปคุยกับรากมะม่วงดีกว่า
สามีของฉันนะที่เธอกำลังพูดด้วยน่ะ
นั่นผัวมึงเหรอ กูรู้ว่ามึงเป็นพวกอีล่าแต่ไม่นึกว่ามึงอยากจะได้ควยขนาดเท่านี้ ส่วนมึง
อะไรฉันมันทำไม
ไม่ล่ะฉันไม่อยากคุยกับพวกฝุ่นนี่น่ารังเกียจอะ โอ้โหไอ้หนูกูไม่แปลกใจเลยที่มึงจะตกนรกไวขนาดนี้
ผมจะฆ่ามันผมจะฆ่ามัน
โอ้เชี่ยเอ้ยพวกนายฉันเพิ่งได้ข้อความจากลูกค้าดูเหมือนว่าเราฆ่าถูกตัวแล้ว
ใคร
มัน
กูเหรอ
ใช่
พวกเขาอยากให้พวกเราฆ่าลูกของพวกเขาเองงั้นเหรอ
เขาเขียนมาแบบนั้น
โอ้พระเจ้าทรงโปรดอย่างน้อยโชคก็เข้าข้างเราเว้ย รู้ไหมพวกด้วยบริษัทที่เรามี เราสามารถทำอย่างที่คนอื่นเขาทำได้ เช่นการฆ่าคนฉะนั้นแล้วสำหรับเราบริษัทรับจ้างสังหารชีพเราขอสัญญากับคุณว่าจะจัดการธุระของคุณหรือคุณเสียเงินฟรีและคุณไม่ได้มันคืนถึงแม้คุณจะเขียนคำด่ามาแต่เราก็ไม่สนเพราะนี่มันคือนรก รู้อะไรไหมถึงแม้เจ้าดีโม่นั่นมันจะดูเหี้ยแต่มันยังเด็กอยู่เลย และมันสำคัญมากที่พวกเราจัดการศพของเขาด้วยความเคารพ
ได้โปรดนะคะถ้าใครพบเห็นเอ็ดดี้ตัวน้อยของฉันได้โปรดติดต่อพวกเราและว้าว
ด้วยความยินดี
Oh, what a thrill when the crimson starts to spill and my Millie goes in for the kill. She takes away my breath. She's the angel of death for me. Oh, Millie, she's my queen. It's like a dream when I hear her victim start to scream. In and out of the sack, she's the maniac for me. Oh, Millie, when the blood starts dripping down the walls and the bodies start to fall, my heart skips a beat when my Millie's guns are blazing in the heat. My assassin love, she makes the murdering fun for me. A la da dee, of all the imps in hell, it's for her that I fell. Oh, Millie.